สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน ราชภัฏ พระนคร การจัดการอุตสาหกรรม รุ่นที่สาม จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็เท่าไหร่ครับ สิบห้าปีไม่น่าจะขาดเนาะ ที่เราไม่ได้พบกันเลย อีตอนที่เรียนอยู่นั้น เอ่อ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเจริญคงปรีพันธ์นะครับ จำกันได้ไหมเอ่ย หลังจากที่เรียนจบครับ ก็ เขาเรียกอะไร ความคิดเปลี่ยนชีวิตมันก็เปลี่ยน คือสุดท้ายตอนนั้นที่ออกจากงานมาก็คือว่า คิดว่าเราทำงานหนักไปเพื่อ ส่งรถส่งบ้านส่ง สุดท้ายเดือนเดือนหนึ่งก็ เหลือไม่เท่าไหร่ หรือบางเดือนก็ไม่เหลือเลย ก็เลยคิดว่า เราทำไปเพื่อกินเพื่อสาม นี่นี่ความคิดส่วนตัวนะ ไม่ได้บอกให้ใคร ต้องทำอะไร ต้องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ ไม่ได้บอกว่าจะให้เปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่านี่คือในความคิดส่วนตัวไง ก็คือ ชีวิตเรากินแค่สามมื้อ <coughs> ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าสามมื้อแล้วก็เราต้องดิ้นรนกันไหนเนี่ยมัน มันหนักหนาเนาะ ก็เลย ก็เลยลาออกจากงานครับ ก็อันนั้น ตอนนั้นก็ช็อกกับบรรดาเพื่อนๆหลายคน เพราะว่า ลูกค้าหลักก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เพราะฉะนั้นอย่างที่วิทย์เข้าไปทำงานด้วยอ่ะ ก็เห็นอยู่เนาะว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็มียอดขาย ประจำปีก็ไม่น้อยเหมือนกัน ณ ตอนนั้นนะ แล้วก็งาน งานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็หนีไม่พ้นเรื่องของการ การ maintenance การซ่อมบำรุงเนาะ ประจำปีอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นรอบมันก็จะแบบ ได้แน่ๆ แต่สุดท้ายก็คือลาออก กลับมาอยู่บ้าน เพื่อ หากินให้ครบสามมื้อวันหนึ่ง แล้วก็ชีวิตก็ ผกผัน จากภาคของอุตสาหกรรม มาเป็นภาคเกษตรกร เกษตรกรรม เสร็จแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการทำเกษตรตั้งแต่เคมี เคมีสุดท้ายเคมี ดูแล้วว่าไปไม่รอดแน่นอน ก็เลย หาวิธีการทำเกษตรแบบปลอดภัย นู่นนี่นั่น สุดท้าย อยู่กับชุมชน เป็นอาสาสมัครนู่นนี่นั่น อาสาสมัครพลังงาน อาสาสมัคร Young Smart Farmer อะไรที่เกี่ยวกับหน่วยงานราชการก็ ก็พยายามเอาตัวเองเข้าไป คลุกคลีไปสร้างเครือข่าย แล้วก็ ล่าสุดตอนนี้ก็คือเรื่องของ เนี่ยนะ ที่อบรมตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้แล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็คือ อสมเพราะนั้นทุกอย่างที่ทำก็คือได้ใช้วิชา อย่าบอกว่าไม่ได้ใช้วิชานะ เพราะว่าเรียนเรื่องของการจัดการมันการจัดการมาเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งแหละ ที่พาตัวเองเข้าไปอยู่กับหน่วยงานเพื่อที่จะทำให้ชุมชน เอาง่ายๆนะ ทำให้ชุมชนมันมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะเราเห็นปัญหา เสร็จแล้วปัญหามัน มันไม่ได้รับการแก้ไขไง คือมัน มันได้รับการแก้ไขที่ไม่ตรงจุด เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วแหละว่าจะต้องทำยังไง แต่สุดท้ายก็คือต้องใช้เวลา ใช้เวลาใช้ ใช้กระบวนการ ใช้การจัดการใช่ไหม ไอ้วิชาที่ที่เรียนมาเนี่ย ได้ใช้ทั้งหมด ก็ยังนึกอยู่ว่าเนี่ย เออ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้เรียนมานี่ เราก็คงนึก นึก นึกฉาก ฉาก ฉาก ฉากไม่ออกแล้วเราก็จะ เนาะ วิชาการจัดการสำคัญมากนะครับ เสร็จแล้วถามว่า อยู่กับ อยู่กับ เอ่อ ชุมชน อยู่กับชาวบ้านเนี่ย หลักๆก็คือมีเรื่องของสุขภาพ เรื่องของเกษตร เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ เอ่อ เพื่อนๆสามารถที่จะมาปรึกษาได้ อย่างเช่นเกษตรก็คือทำเกษตรแบบปลอดภัย ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต แล้วก็มี มีรายได้ระหว่างการรอเก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นธุรกิจ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ย ตอนนี้ขั้นแรกก็คือคนที่มาแนวทางเดียวกันเนี่ยก็คือมีผลผลิตที่มากขึ้น <coughs> แล้วก็ชีวิตก็จะปลอดภัยขึ้น หลังจากนั้นปุ๊บ <coughs> ก็จะมีเรื่องของสุขภาพ เมื่อเกษตรดีใช่ไหมสุขภาพก็ดีด้วย ถ้าสุขภาพไม่ดีเกษตรก็ไปไม่รอด เพราะนั้นของคู่กัน <coughs> อย่างเรื่องของสุขภาพเนี่ย เอ่อ ร้ายแรงสุดที่เจอนะ เอาแบบเคสเฉียดตายเลยแล้วกัน ก็คือไตวาย ไตวาย หัวใจเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หัวใจทำงานอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างอยู่ได้เครื่อง เขาเรียกเครื่องยังชีพ ก็คือเครื่องที่มีสายเต็มอะ <coughs> แล้วไอ้นั่นมันเป็นเพื่อนกัน แต่ว่ามันพอจะมีแรงที่จะกด กดเฟซ ก็คือแชทมาหาว่า เฮ้ย กูแย่แล้ว มึงมีอะไร มึงรีบมาช่วยกูด่วน ก็เอาบางสิ่งบางอย่างที่มีอยู่ ไปเยี่ยมเพื่อน <coughs> ด้วยในราคาที่เรา คน คนส่วนใหญ่ไปเยี่ยมอ่ะ ซื้อกระเช้า สองร้อยสามร้อย บาท ซื้อผลไม้ สองร้อยสามร้อย บาทเนี่ย เนี่ย นั่นคือที่เอาไปเยี่ยมเพื่อน แล้วก็ทำให้เพื่อนรอดชีวิต ก็ตอนนั้นก็สามร้อยบาทอะเอาง่ายๆ <laughs> เอาเอาไบโอติกไปเยี่ยมเพื่อนสามร้อย สามร้อยก็ สามารถช่วยชีวิตเพื่อนให้รอดมาได้ แล้วก็อีกเคสหนึ่ง ที่คุยเมื่อไหร่ก็ต้องคุยก็คือ มะเร็ง มะเร็ง มะเร็งลำไส้ในระยะที่หมอไม่เอาแล้วอะ ก็คือมะเร็งลำไส้เนี่ย มันถึงขั้นนึงแหละที่ต้องตัดลำไส้ที่ที่เน่าออกแต่ว่า มันเป็นขั้นที่ ถ้าผ่าตัดปุ๊บเชื้อจะกระจายโอกาสตายจะเร็วขึ้น สรุปหมอก็ไม่ทำเพราะว่าโอกาสเสี่ยงสูงหนึ่ง เชื้อกระจายสองคือคนไข้อายุเยอะแล้ว ไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ ก็รอวันตายเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะตายแต่ก็ รอ เสร็จแล้วก็มีโอกาสได้รักษาแล้วก็ค่ารักษาก็อยู่ที่ เอ่อเอาแบบไม่เอากำไรเลยนะก็คือ เอ่อ สองพันห้าร้อย บาทรวมค่าส่ง คราวนี้เพื่อนหลายคนมาถึงจุดนี้บอกเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะ คือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า สิ่งที่ผมมีครับ ถ้าเพื่อนๆมองดีๆเนี่ยมันคือสามารถที่เอาไปสร้างโอกาสได้นะ สร้างโอกาสไงครับคุณคุณคารมอ่าตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นคารมแล้วนะ คุณคารมมันมันจะสร้างโอกาสได้ยังไง คนส่วนใหญ่ถ้าไม่เจ็บป่วยถ้าคุยอย่างเงี้ยก็คือ โอเคไม่เกี่ยวกับฉันนึกออกไหม เพราะฉันไม่ป่วย ลองย้อนมองกับย้อน เอ่อมองมองให้รอบตัวมากขึ้น พ่อป่วยไหมแม่ป่วยไหมญาติป่วยไหม เห็นไหมนี่คืออย่างที่ผมเองเนี่ยผมสามารถทดแทนบุญคุณแม่ได้นะ อย่างพ่อเนี่ยทดแทนไม่ทันบอกตามตรงก็ทุกวันนี้ก็ยังเสียใจอยู่ แต่แม่เนี่ยก็คือ คนมีอายุอะ ไขมันเบาหวานความดัน เส้นเลือดในสมองตีบนี่คือที่แม่ผมเจออยู่ เสร็จแล้วผม สามารถที่จะ เอาสิ่งที่ผมมีอยู่เนี่ยคือเป็นยาจีนแล้วก็พวกตระกูลพวกที่เป็นอาหารเสริมนี่แหละ ด้วยวันละยี่สิบบาทนะ วันละยี่สิบบาทรักษาแม่อยู่หนึ่งปีกับแปดเดือน จากที่ต้องไปหาหมอนัดประจำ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 เดือนสองเดือนนัดสามเดือนนัดเดือนสองเดือนสามเดือนนัดนี่นี่คือนี่คือคนที่เป็นโรคกลุ่มเนี้ยก็จะเข้าใจว่าการนัดของหมอก็จะประมาณนี้แหละ พอได้รักษา จากเดือนสองเดือน เป็นสามเดือนเป็นหกเดือน แปดเดือนหกเดือน สุดท้ายตอนนี้ก็คือตรวจสุขภาพประจำปี ปีละหนึ่งครั้ง ในความเป็นจริง มันไม่สามารถเป็นแบบนี้ได้นะถ้า ถ้ากินยาหมอไปอย่างต่อเนื่อง ก็คือเดี๋ยวก็ลงไตอ่ะบอกได้เลย ถ้าไขมันเบาหวานความดัน เนาะเส้นเลือดในสมองตีบก็สุดท้ายก็นั่นแหละลงไตไตพังอีกได้โรคไตอีกโรคนึง ก็เป็นความภูมิใจนะ ของคนคนหนึ่งที่สามารถทดแทนคุณแม่ได้ แล้วก็อย่างถ้าในกรณีของเพื่อนๆยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆ ถ้าสมมติ เราทำงานใช่ป่ะ มันก็ต้องมีลูกพี่ลูกน้อง มีผู้ร่วมงานมี เอ่อเขาเรียกอะไร ผู้ใต้บังคับบัญชาใช่ป่ะ เรามาระดับนี้แล้วนะ สี่สิบกว่าแล้ว สี่สิบ เอาบางคนยัง สี่สิบ อยู่ อย่างผมนี่ปีนี้ก็ สี่สิบหก แล้ว <laughs> สุดท้ายมันมีเพื่อนไง มีเพื่อนมีคนรู้จัก อ่ะ เอาโอกาสสูงสุดเลยนะ ถ้าสมมติ แม่ของผู้จัดการบริษัทเป็นมะเร็ง อันดับแรกคือคนคุณก็คงไม่กล้าจะบอกว่า เฮ้ย เพื่อนผมมันรักษาได้นะ แต่จงพูดเถอะครับ เชื่อไม่เชื่อเรื่องของเขา ในทางกลับกัน ถ้าพูดแล้วเขาเชื่อใช่ปะ แล้วแม่เขาหาย มันหายอะ เท่าที่เห็นเนี่ยนะ เท่าที่รักษามาเนี่ยนะ ทุกคน ทุกคนอยู่ดีมีสุข แน่ๆ กับคนที่เป็นมะเร็งนะ เสร็จแล้วพอเขาดีขึ้น อ่ะ ถึงขั้นที่หายแล้วก็ว่าได้ ถามว่าโอกาสคืออะไรครับ ถ้าวันหนึ่งต้องพิจารณาเงินเดือน วันหนึ่งต้องพิจารณาตำแหน่งหน้าที่การงาน วันหนึ่งต้องโยกย้ายงาน อะไรก็แล้วแต่โอกาสพวกนี้มันวนอยู่กับชีวิตของคนทำงาน เพราะฉะนั้นคุณคือคนแรกเลยที่เขาจะเห็นคุณค่า นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก แล้วก็ที่แน่ๆคือว่าการที่มีของพวกนี้อยู่ในตัว <laughs> มีของพวกนี้ติดตัวอยู่ หรือว่ารู้ศาสตร์พวกนี้ ที่ผมรู้อยู่เนี่ยนะ เรื่องของเกษตร เรื่องของสุขภาพเนี่ย สุดท้ายมันช่วยคนได้จริงๆ พอมันช่วยคนได้ครับ คุณค่าในชีวิตของคุณมันก็จะเกิด แล้วคุณจะรู้ว่าหนึ่งชีวิตเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย เสร็จแล้วมันคือคุณค่าของชีวิตเรา บางคนยังอาจจะค้นหาอยู่ว่า เฮ้ย คุณค่าที่แท้จริงของชีวิตคืออะไร ไม่ใช่เงินทอง มันคือคุณงามความดี มันคือไปทางไหนแล้วเขามีคนที่แบบคอยต้อนรับขับสู้ยิ้มให้โอกาส คือคุยด้วยแล้วเป็นสุขอะไรเงี้ย ความรู้สึกพวกนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ช่วยผู้คน แต่เฮ้ยเงินมันก็จำเป็นนะ ถูกต้องครับ เงินจำเป็นครับ เพราะว่าทุกวันที่ทำอยู่นี่ก็ ก็ต้องบอกว่าเงินก็ส่วนหนึ่งแหละ เพราะว่าเงินมันสามารถที่เราให้ต่อยอดให้เราทำอะไรดีๆ ด้วย ด้วยระยะเวลาที่สั้นลง เห็นไหม สมมุติเราจะปลูกบ้านเงี้ย ทำไงปลูกเองได้ไหม ได้ ต๊อกแต๊ก ต๊อกแต๊ก กว่าจะได้หลังใช่ป่ะ สองปี สามปี แต่พอพอมีเงินปุ๊บ พรึบ สองเดือน เดือนหนึ่งก็เสร็จ ถ้าเราจะทำงานเพื่อชุมชน แทนที่เอาแรงไปลงอย่างเดียวใช่ป่ะ เราเอานู่นนี่นั่นไปลงปุ๊บพัฒนาชุมชนมันก็จะย่นระยะเวลา เงินเป็นตัว เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ เกิดความอำนวยความสะดวก ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น มีเงินไม่ใช่เรื่องเลวร้าย มีเงินเป็นเรื่องที่ดี มันขึ้นอยู่กับว่า เงินนั้นใช้ไปในทางไหน ถ้าใช้ไปในทางทิศทางที่ดี มันก็มีคุณค่า ถ้าใช้ไปในทิศทางที่มันไม่ดี ก็โดนด่า <laughs> นี่คือชีวิตคน เพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้มองเห็นโอกาสอันนี้ เพื่อนคนนี้สามารถ ช่วย ชีวิต ผู้คนได้จริงๆ นี่คือ สิ่งที่อยากจะบอก แล้วก็เขียนไว้เมื่อสองวันที่แล้ว แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้บอก เพราะว่า ติดงานอบรมนู่นนี่นั่น อ่ะ วันนี้ เลิกเร็วก็เลยมีโอกาสได้มานั่งทำ คลิปวิดีโอสั้นๆ สิบสาม นาทีผ่านไปแล้ว ไม่ต้องตัดต่อครับ เอาสดๆอย่างนี้แหละเนาะ ก็มีอะไรก็ทักมาครับ นะ โอเค สวัสดีครับ